ด่านสีดาครับ ด่านสีดาครับ สวัสดีครับมาแต่ขอนแก่นครับ
ไปแพ้จะเที่ยวเราอยู่นี่
ฮะ
ไปแพ้กี่ครั้งแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวชิดซ้ายตาหน้าแป๊บ
เรียกผมชิดซ้ายนะครับเรียกผมชิดซ้ายแล้วครับ เรียกผมชิดซ้ายแล้วนะครับ ตั้งกีดขวางการจราจรนะครับ
เออถ่ายอะไรเนี่ย
สวัสดีครับถ่ายเฉยๆนะครับตั้ง
วางก่อนวาง
ครับผม
วางพอแล้วไม่ต้องถ่าย พอวาง เดินทางไปไหนครับนี่
ของกลับโคราชครับ
อ๋อกลับโคราช
ครับผม ครับตรวจเยี่ยวนะครับ
วางเลยครับวางเลยครับ
ผมถ่ายการทำงานเฉยๆครับไม่เป็นไรครับ การทำงาน
ไม่เขาไม่นั่นไม่ต้องถ่ายหรอกพอละวางแล้ว โอเค
ทำไมต้องไม่ให้ผมถ่ายอ่ะ
อ๋อ ไอ้เจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่
ไม่เป็นไรแค่ตั้งกลวยก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
มันจะผิดกฎหมายยังไง
ทาง พรบ นี่ครับทางหลวงแผ่นดินไง
อืม
ห้ามมีสิ่งกีดขวางแม้ผู้บังคับบัญชาใหญ่ๆเขายังไม่มีสิทธิ์
ไอ ไออันนี้คือคำสั่ง
สั่งเลย คำสั่งอะไรครับคำสั่งของตัวไหนเนาะ
มันเป็นจุด ตรวจ
<laughs> พี่ยังตอบผมไม่ได้เลยอะ คำสั่งไหนมาตราไหนอะมาตราไหนตั้งเนี่ยมาตราตัวไหนพี่ต้องบอกผมหน่อย <laughs> พี่ยังบอกผมไม่ได้
ต้องเข้าไปถาม ผู้บังคับบัญชาข้างในนะครับ
ไม่มีครับเขาไม่สามารถสั่งได้สั่งการได้เลยอะ
เชิญไปครับ
ฮะ ตรวจปัสสาวะนะครับ ตรวจปัสสาวะ
บัตรมาเลยครับ
เดี๋ยวผมเอาบัตรให้ครับ
ครับผม
ครับผม นี่ครับ ด่านสีดานะครับด่านสีดา ด่านสีดาด่านสีดา ตรวจปัสสาวะครับ ครับ
บัตรนะครับผม
ครับผม นะครับบัตรผมครับ
ครับ ตอนนี้ได้ตรวจนายกฤษดาหมู่เกษม อยู่บ้านเลขที่1วันที่114หมู่10ตำบลกระโพกอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
เป็นแบบวย29แบบปปสผมในแบบปปสหัวหน้าชุด
ครับผม
นะครับ ในการตรวจหาสารยาเสพติดนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ คุณไปตรวจต่อก็ได้เลยครับถ้าผลออกมาเป็นลบผมจะได้ติ๊กว่าเป็นลบนะครับโอเคตามนี้นะครับ
โอเคครับ ครับผม
วิธีปฏิบัตินะครับ
ครับ นี่นะครับ
แก้วหรือเปล่า
อันไหนครับใส่ขวดใช่ไหมครับ เนี่ยครับแก้วน้ำจิ้มนะครับผม แก้วน้ำจิ้ม นี่ครับมันแก้วน้ำจิ้มนะครับ ครับผมฉี่ก่อนครับ ด่านสีดาครับผม ด่านสีดา
มาเลย
ครับเปิดสองคน คนละพัน คนละประมาณ30,000
30 50
ว่าสองคนคนละ30
โอ้เสียดายเนาะ
บักหนึ่งเอาไว้ถึงหลังตู้หลังนี้มาเห็น ออกตรวจเจ้าเหี่ยมมาก เลยมาเห็นเอา ก็บอกกินเบิดเนาะ ของ
เก่งเด้อล้างมือข้างเก่ง
ถ้าถามว่าสิ่งกีดขวางการจราจรทางหลวง แผ่นดินยัง ให้คำตอบไม่ได้เลยครับ ครับ เซ็นเอกสารนะครับ
ตอนนี้ผลการตรวจของนายกฤษดาหมู่เกษมครับเดี๋ยว ผลการตรวจเป็นลบครับ ติ๊กเลยครับ
ครับผม
ครับ ติ๊กเลยครับผลการตรวจครับ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวมาตรวจกัน เราก็ทำการตรวจให้ปกตินะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเขาทำถูกไหมครับเนี่ย เรียกตรวจทุกคันเลยฮะ เรียกตรวจทุกคันเลยนะ รถติดนะครับเนี่ย ครับรถไฟแดงมาคือว่าเรียกตรวจเลยครับ นะ พรบแม่ยังไม่รู้จักเลยครับตำรวจ ฝากแล้วครับฝากผู้มี เกี่ยวข้องได้สภ.สีดาเรียกตรวจปัสสาวะ แก้ไขยังไงประเทศไทย ครับผม